สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง 072 องศานะครับ วันนี้เราก็มี สินค้าตัวหนึ่งมารีวิวนะครับ เป็นอุปกรณ์ดนตรีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป่าง่าย ใครๆก็เป่าได้นะครับนะ มันจะเสียงคล้ายๆกับ แซกหรือทรัมเป็ตอะไรประมาณนี้ฮะเป็นเครื่องเป่าเรียกว่า kazoo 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 นี่แหละ นี่ Made in England นะครับ จากอังกฤษนะครับ เครื่องเป่าชนิดหนึ่งซื้อมาจาก Music Collection นะครับ320 บาท 320 บาท นะฮะ ปั๊บดูแกะดูข้างในกันนะครับ รีวิวการเป่านะข้างในมีอะไรปั๊บแกะออกมาก็จะเป็นนี้วางขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ นี่นะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ นะฮะก็จะมีแต่ผมเอาอันนี้พันไว้แล้วแหละไอ เทปใสนะครับ พันไว้ละ เป็นอย่างนี้ทะลุมาปึ๊บ นะครับปึ๊บนี่นะรอบๆก็จะเป็นนี้อลูมิเนียมอย่างดีเลยนะเป็นโลหะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่หมุนออก นะครับ หมุนออกใส่แผ่นนะครับนี่ก็จะโล่งอย่างนี้ เราก็จะมีแผ่นมาใส่นะครับ แผ่นใสมาใส่ที่เขาแถมมาให้นะ เป็นตัว หลอกเสียงให้มันสั่นนะครับ ก็ปิดคืนมันเปิดฝาขวดน้ำมาแหละ บางคนนะฮะซื้อมาเหมือนผมซื้อมาแรกเป่าก็จะไม่ดัง เพราะว่าหมุนอันนี้แน่น มีแต่ลม นะฮะ มันจะเป็นการทำเสียง ทูดูดู ทูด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 ูไม่ใช่ฮูฮูฮูอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ตูดูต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 ู โดยที่ลิ้นแตะ แต่ผมจะอมไว้ตรงนี้ กัด ผมเลยเอานี้พันไว้ไงมันเลยไม่ให้ไปลอยนะฮะ อาทิตย์นี้เราลองมาเทสกับเพลงดูนะลองดูนะ การทำนี่ต้องทำให้เข้ากับเพลงด้วยนะครับดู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  ถ้าทำเพี้ยนก็จะเพี้ยนนะเช่น อะไรเงี้ยประมาณนี้ก็จะเพี้ยนนะครับ ลองอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เอาเพลงอะไรดีอะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ kazoo นะครับ ลองไปฝึกเล่นกันดูสนุกดีนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝากรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวอุปกรณ์ที่ผมใช้ส่วนตัวมานะครับ หลายๆแบบเลยกันนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะ ถ้าของดีแนะนำที่ Music Collection นะครับ มีกล่องให้ด้วยนะ น่ารักดี ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้072ค่ะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ